วิชาธรรมะจะต่างจากวิชาอื่นตรงที่ว่าถ้ากุศลจิตไม่เกิดและเจริญไม่ได้ แล้วมันเป็นวิชาที่จะต้องอาศัยกุศลจิตล้วนๆและกุศลจิตที่สืบเนื่องกันด้วยนะ ซึ่งจะต้องอาศัยกุศลด้านอื่นๆเป็นฐานรองรับให้เป็นอย่างดี คือถ้าพูดถึงลักษณะจะเจริญเอาผลเนี่ยนะว่า เจริญแล้วจะมีผลอย่างนั้นอย่างนั้นก็ต้องอาศัยองค์ประชุมหลายๆเรื่อง ในบรรดากุศลที่เจริญยาก ทานกุศลนี่ก็นับว่ายากแล้ว การจะให้ข้าวของอะไรแต่ละอย่างเนี่ยนะพูดทั่วๆไปแล้วแบบชาวโลกเนี่ยนะยากนะกว่าจะให้อะไรแต่ละชิ้นได้ใช่ไหม แต่ในพระพุทธศาสนาแสดงว่าในบรรดากุศลที่ทำง่ายที่สุดคือการให้ทาน ตามคำสอนของเรานะให้เนี่ยง่ายที่สุดเลย ว่างั้นเถอะเด็กก็ให้ได้ผู้ใหญ่ก็ให้ได้ใครก็ให้ทานได้ แต่พอมาศีลกุศล ก็ต้องอาศัยความรู้ความเข้าใจสูงขึ้นกว่านั้นไปอีก จึงจะรักษาศีลได้ถูกต้องอ่ะนะรักษาเป็นเจตนาศีลเจตสิกศีลสังวรศีลอวีติกมศีลนะที่ไม่ล่วงละเมิดจากในการทำปาณาติบาตอทินนาทาน กาเมสุมิจฉาจารมุสาวาทดื่มสุราและเมรัย ศีลกุศลทั้งหลายเนี่ยนะก็นับว่าเจริญยาก พอมาภาวนากุศลเนี่ยเจริญยากกว่านั้นไปอีกเนี่ยนะ โดยเฉพาะสมถภาวนาสมถภาวนาคนที่จะบริหารจิตให้เป็นสมถภาวนาให้กุศลอย่างสืบเนื่อง ก็เจริญยากนะลองยกตัวอย่างเจริญเมตตาเนี่ยนะ คิดให้คนมีความสุขไปเลยนะเห็นใครก็คิดให้เขามีความสุขเนี่ยนะ ก็นับว่าเจริญไม่ง่าย หรือเห็นใครก็สงสารเขาไปหมดนะลักษณะของกรุณานะ ให้มันกุศลจิตอันเนี้ยเกิดสืบเนื่องก็นับว่ายาก หรือมุทิตาก็เหมือนกันเนี่ยนะมุทิตายินดีไปกับเขาไปหมดเลยนะเขาได้ดีมีดีส่วนไหนก็ยินดีไปกับเขาทุกเรื่องเลยนะ แต่ว่าไม่ใช่ไปยินดีในบาปที่เขาทำนะยินดีในสิ่งใดสิ่งหนึ่งที่เขามีอยู่นะควรแก่การยินดีกับเขาอ่ะ อันนี้ก็นับว่าไม่ง่ายเหมือนกันเช่นเขามีรถมีบ้านก็ยินดีไปกับเขาหมดเลย ลักษณะเนี้ย มุทิตาที่จะเจริญให้สืบเนื่องก็ไม่ง่าย โดยเฉพาะแล้วอย่างเมตตาหรือกรุณาเป็นต้นเนี่ยอารมณ์ไม่เยอะนะ เมตตาเนี่ยอารมณ์เนี่ยอันเดียวคือปิยมนาปะสัตว์สัตว์อันเป็นที่รักเป็นที่เจริญใจ อันนะเห็นทุกคนเป็นที่รักเป็นที่เจริญใจหมดเลยคิดอย่างนี้ก็เป็นเมตตาละรักษาบริหารกุศลจิตอันนี้ให้สืบเนื่องไป ถ้าหากว่าเจริญกรุณาก็อารมณ์อย่างเดียวอ่ะทุกขิตสัตว์ทุกคนกำลังได้รับความทุกข์หมดเลยนะอันนั้นก็เจริญอย่างเงี้ยไปก็อารมณ์ไม่หลากหลาย หรือมุทิตาก็โอ้โหสุขิตสัตว์ทุกคนมีความสุขหมดเลยดีใจไปกับเขา อันนี้ก็เจริญอารมณ์ไม่หลากหลาย แต่พอวิปัสสนาหรือสติปัฏฐานไม่ได้เป็นอย่างนั้นเลย เช่นพิจารณารูปขันธ์เนี่ย ขึ้นต้นว่ารูปรูปมีเท่าไหร่ ขึ้นต้นจำแนกเลยนะรูปนะได้แก่มหาภูตรูปสี่และรูปที่อาศัยมหาภูตรูปสี่แค่จำแนกอารมณ์เนี่ยนะก็เท่ากับอารมณ์ที่ควรพิจารณามีสิบแปดรูปที่เรียกว่านิพพานรูปรูปที่คู่ควรแก่การพิจารณา อ่ะนะแล้วรูปเหล่านี้ก็มาจำแนกแยกแยะคือไอ้จำแนกรูปอันเนี้ยไม่ใช่จำแนกในกระดาน แต่พอมองเห็นใครแล้วจำแนกเป็นรูปเลยว่านะเขามีรูปอะไรในตัวเขาบ้าง อย่างเช่นยกตัวอย่างเห็นอาจารย์วินิตก็นึกถึงรูปยี่สิบแปดที่มีอยู่ในกายเลย นะว่ามีรูปอะไรอยู่บ้าง มีมหาภูตรูปสี่แล้วก็มีรูปที่อาศัยอย่างเงี้ยนะ รูปที่อาศัยเช่นจักขุปสาทะอ้าวจักขุปสาทะอยู่ในส่วนลูกตานะมีมหาภูตรูปเป็นปัจจัย คานะปสาทะนะส่วนจมูกอย่างเงี้ยนะมีมหาภูตเป็นปัจจัย หรือว่าโสตปสาทะมีมหาภูตรูปเป็นปัจจัยชิวหาปสาทะมีมหาภูตรูปเป็นปัจจัยกายปสาทะก็มี มหาภูตรูปเป็นปัจจัยภาวะรูปก็มีมหาภูตรูปเป็นปัจจัยก็มาแยกแยะในส่วนเหล่านี้ สงเคราะห์ไอ้ความรู้อย่างเงี้ยลงไปก็นับว่าจะต้องใช้วิจัยค่อนข้างมากและใช้ความรู้หรืออารมณ์ที่หลากหลาย